สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พบกับสี่แยกชาแนลอีกแล้วครับผม สี่แยกพามาเลาะตลาดนัดไทยลาวเลยพี่น้องเด้อ บ้านนาดครับพี่น้อง ตลาดบ้านนาดมีทุกวันอังคารครับผม มีทุกวันอังคารครับพี่น้อง ตลาดบ้านนาดมีทุกวันอังคาร อาหารการกินครับผม ป๊าดโธ่ อาหารการกินครับพี่น้อง พี่น้องสามารถสอบก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกนั่นเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม ไปพี่สี่แยกสิพาไปเลาะเบิ่งอาหารการกินสองฝั่งโขงเลยครับผม ไปติดตามชมกันเลยครับผม นี่เป็นดอกกระเจียวครับพี่น้อง ดอกกระเจียว เขียด กบครับพี่น้องเอ้ย อาหารการกินสองฝั่งโขงคึกคักหลายอีหลีครับผม โอ้ย อาหารอีเมลมาตลาด ผู้สนับสนุนเพิ่นครับผม ผู้สนับสนุนเพิ่นครับ ครับ ครับผม ทั้งจะเป็นเสื้อผ้าครับพี่น้อง บรรยากาศครับผม โอ้ย อุดหนุนเพิ่นครับพี่น้อง ทางไหนมาเลาะตลาดให้กันครับผม โอ้ย คึกคักอีหลีเลยพี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้อง แถวบ้านเดียวกันครับผม แถวบ้านเดียวกันครับ <laughs> แถวบ้านเดียวกันพี่น้อง อาหารนี่เห็ดเผาะจะหลายครับ เป็นหอยเพิ่นอันนี้ครับพี่น้องเลย เป็นหอยก็หลายเลยครับ หอยเพิ่นอันนี้มาแล้ว ขามครับพี่น้อง ผักตาล เห็ดเผาะครับผม คึกคัก อาหารสองฝั่งโขงนะครับเด้อ อาหารสองฝั่งโขงครับพี่น้อง หลายแฮงอีหลีครับ เนี่ย ก็ต่อกันราคาครับพี่น้อง ผู้สนับสนุนนะครับผม โอ้ ไข่มดแดงครับผม มีจุดจีเด็กแม่เป่งก็มีครับ แม่เป่งครับพี่น้องครับผม แม่เป่งนี่เป็นกะปู แมงจีปูครับผม หอยครับพี่น้อง หอยครับผม บรรยากาศ
โลปลายเลย
บรรยากาศนะครับพี่น้อง หอย หอยกะปูครับพี่น้อง ดอกกระเจียวครับ ผู้สนับสนุน แม่เป่ง หลายๆ ดีครับผม อุดหนุนมันครับผมพี่น้องนะ ตอนมารอ กบครับพี่น้อง กบเลยก็ดอกกระเจียวครับพี่น้อง จุดจีครับ มีจุดจีเผาหมครับผม แม่ค้า พ่อค้าแม่ค้าครับผม หลายคึกคักอยู่ที่อาหารการกินครับผมพี่น้อง อาหารการกินสองฝั่งโขงนี่กะปูครับ แมงจีโปมครับพี่น้อง จุดจีครับ แมงจีโปมครับ แมงจีโปม หอยครับ หอย หอยกองครับ สนับสนุนมันครับพี่น้อง โอ้ย หลายคักอีหลีครับผม อาหารตลาดบ้านนาดเด้อครับพี่น้องเด้อ อาหารตลาดบ้านนาดครับผม หลายอาหารการกิน มันจะเป็นเห็ดเผาะครับผม เป็นเห็ดเผาะครับพี่น้อง โอ้ย หลายแฮงดีครับผม เห็ดเผาะครับ ก็หมกจ้ายครับพี่น้องเลย เห็ดเผาะ 2 กิโลเห็ดเผาะครับผม ครับ 2 กิโลเห็ดเผาะมันครับผม ปลาทั้งนี้จะเป็นปลา ปลาแม่น้ำโขงนะพี่น้องเด้อ คือคักดีครับผม เป็นเห็ดเผาะครับพี่น้อง นี่เป็นเห็ดเผาะครับ อาหารสองฝั่งโขง เห็ดเผาะก็หลายหลายดีพี่น้องเลย นี่ผู้สนับสนุนนะครับ นี่หอยครับผม นี่หอยครับ นี่หอยจูบ แมงจีนูน แมงจุจีครับพี่น้อง หลายอาหารการกินครับพี่น้อง อาหารการกินครับผม นี่ต้นนี้เป็นกะปูครับผม นี่เป็นกะปูครับพี่น้อง เป็นกะปู ผู้สนับสนุนนะครับผม ผู้สนับสนุนครับผม คึกคักดีพี่น้องเลย อาหารของฝั่งโขงพี่น้อง มาเที่ยวไหลเลยครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็เป็นดอกกระเจียวครับผม นี่เป็นดอกกระเจียวครับ อาหารการกินครับพี่น้อง ป๊าด ดอกกระเจียวกะปูครับผม ดอกกระเจียวกะปูครับ ปูเป็นมัดเลยครับผม ทั้งเขียดกบครับพี่น้อง กบก็มี กบใส่ถุงเลยครับผม กบครับ ดอกกระเจียวคุณครับ เต็มไปด้วย โอ้ ผลบรรยากาศกบหน่อไม้ครับผม ปลาลดครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศข้าวโพดครับผม ผักเน่าปลาครับ หน่อไม้ครับ แหนงเลย 30 40 บาท อันนี้ปลาครับผม
ให้เอาส่งถุงเด้อ
บรรยากาศมันครับผม เพราะว่าบ่จะเป็นแม่ค้า แม่ค้ามาซื้อของครับพี่น้องเอ้ย มันมาอาหารการกินสองฝั่งโขงพุ่น บรรยากาศยามเช้าๆ ครับผม โอ้ย บรรยากาศครึ้มๆ ครับมื้อนี้ บรรยากาศครึ้ม ครึ้มมื้อนี้ แต่ว่าผมยังมาสายได้จักหน่อยครับผมเด้อพี่น้อง ผมยังมาสายได้จักหน่อยครับผม บรรยากาศครับ อาหารสองฝั่งโขงนะพี่น้องเด้อ ถ้ามักถ้าชอบพี่น้อง มาเที่ยวได้ครับ ตลาดบ้านนาดครับผม มาเที่ยวได้ครับ ตลาดบ้านนาดเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศครับ คึกคัก อาหารการกินครับพี่น้อง อาหารการกินครับผม บรรยากาศเห็ดเผาะหมากตาลครับพี่น้อง เห็ดเผาะหมากตาลครับ โอ้ย ผู้สนับสนุนครับผม ผู้สนับสนุนเพิ่นครับพี่น้อง คนหลายเห็ดเผาะครับพี่น้อง นี่เห็ดเผาะอยากลงแน่เนี่ยครับผม บรรยากาศครับผม ผู้สนับสนุนมาครับผม โอ้ย ผู้สนับสนุนมันครับผม ผู้สนับสนุนมันครับพี่น้อง คึกคักอีหลีครับ ตลาดบ้านนาดครับ คึกคักแฮงอันนี้เนาะพี่น้อง ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกเนาะพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับพี่น้อง โอ้ย หลายๆ แฮงอาหารการกินครับพี่น้อง คึกคักแฮงละอีหลีครับผม